สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะนะครับ และวันนี้นะครับเรามีพัสดุมาส่งเป็นของที่พิเศษมากนะครับ ก็เป็นของที่ส่งมาจาก CuteBoy นั่นเองนะครับผมส่งมาจากนะครับ CuteBoy Shop นะครับก็คือแบบจากร้านพี่แว่นเองนะครับ ก็คือผมได้สั่งไปนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับเขาก็มาส่งประมาณสามวันนะครับ ประมาณ สองสาม วันนะครับสองวันแหละเมื่อวานเขาเพิ่งส่งวันนี้ก็ได้นะครับสองวัน ซึ่งอันนี้นะครับในกล่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเทปเพลงของพี่แว่นมีทั้งหมดเจ็ดเพลงในนี้นะครับ เป็นของที่ผมได้สนับสนุนสนับสนุนพี่แว่นเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นมากนะครับ เอ่อนั่นแหละครับ ดีใจนะครับ ดีใจได้แบบเป็นคนหนึ่งที่แบบได้สนับสนุนพี่แว่นนะครับ ดีใจมากเป็นครั้งแรกที่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้มาของพี่แว่นนะครับ ได้มีโอกาสซื้อมา ซึ่งมันก็เป็นของสะสมนะครับ เออจริงๆผมก็ไม่มีเครื่องเล่นหรอกนะ <laughs> แต่อยากได้ครับ เผื่อแบบบ้านนอกอะไรอย่างนี้ หรือว่าหาซื้อได้ก็จะลองมาฟังดู อันนี้เราจะมาแกะให้ดูนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผม มา ก็เตรียมคัตเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ นะ ขอแกะเลยแล้วกันนะครับ ความรู้สึกแรกในการแกะนี่คือแบบดีใจมากครับ ได้สนับสนุนแล้วก็มีอยู่สองร้อยชิ้นนะ เท่าที่เท่าที่พี่แว่นบอกนะครับ สองร้อยชิ้น ซึ่งมันก็น้อยมากๆ มันน้อยเหรอ มันก็เยอะนะ จริงๆอ่ะ แต่คนเขาก็อยากจะได้แหละครับนะ สำหรับผม ก็ถือว่าเป็นของสะสมที่ดีมากครับ ชอบมากเลยครับ กลัวแกะโดน <laughs> ถึงข้างใน โอเค สองร้อยชิ้นแบบหมดไปแบบเร็วมากนะครับ น่าจะวันหนึ่งแหละ แต่ว่าผมเห็นใน Shopee อยู่ประมาณหกอันหรือสามอันนะครับ ลองไปหาดูนะครับ แต่คลิปนี้ลงคงจะ น่าจะ <laughs> อันนั้นแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีการห่อการกระแทกมาอย่างดีนะครับ อืม เดี๋ยวแกะไม่หมด ปาดไม่หมดแป๊บนึงนะครับ ทุกคน ชึบชึบคือ ว้าว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ทุกคนดูดิ <laughs> มีการกระแทกมาอย่างดีนะครับ ราคาก็ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอที่แว่นลงไปนะครับ ก็เป็น ห้านาทีห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบ วิเหรอ ห้านาทีห้าสิบ นั่นแหละ ห้าห้าห้า นั่นแหละครับนะผม นะครับ ห้านาทีห้าสิบห้าวิ อ่า ห้าสิบห้าวิ นี่ครับห่อมาอย่างดีนะครับ เรามาดูกัน ตื่นเต้นนะครับ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวขีดแป๊บนึงครับ ของ นี่ สักครู่ห่อมาดีมากครับการกระแทกดีมาก เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย ห่อแบบ กันกระแทกแล้วเนาะเป็นปุ่มๆนะเออนั่นแหละอันนี้ก็ไว้นี้ น่าบีบเล่นดีครับโอ้โหห่อมาสองชั้นด้วย สองชั้นนะครับ เป็นครั้งแรกที่สนับสนุนแล้วก็ดีใจครับได้มา เป็นหนึ่งใน คนที่ได้สนับสนุนพี่แว่นนะรู้สึกดีมาก ก็ดูเขามานานนะครับรู้สึกแบบ ดีใจมากครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณนะครับที่ ทำสิ่งต่างๆออกมาให้ พวกเราได้ รับชมได้ความสนุกความฮานะครับผม มีรายการแข่งต่างๆนะครับก็พี่แว่นนี่แหละครับ และก็ทีมงานของพี่แว่นก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณมากครับ ทีมงานพี่แว่นก็ทำงานได้สุดยอดครับการ เอ่อตัดต่อต่างๆนะครับ ตัดต่อแล้วก็เกี่ยวกับการถ่ายทอดสด ก็น่าจะเป็นทีมงานพี่แว่นนะครับของ Arena Plus นะครับผม มาแล้วครับผม โอ้โห ทุกคน ผมแบบ เห็นว่า โอ้สุดยอด แบบสวยมากครับเนี่ยครับ คือผมไม่อยากแกะซีแกะซีลครับเรียกว่าที่ห่อมาเนี่ยเพราะว่าผมแบบอยากเก็บไว้อะกลัวมันเป็นรอยอะครับเอาง่ายผมผมไม่แกะแล้วกันนะเพราะว่าผมอยากจะเก็บไว้อย่างเงี้ยครับทุกคน นี่คือข้างหน้านะครับข้างหลังก็ ประมาณนี้นะครับข้างหลังมีอะไรนะผมมองไม่ค่อยชัดเลย มีรายชื่อเพลงนะครับผม ละเอียดอ่อนนะครับแซดแล้วก็เอ่อยังเหมือนเดิมจะกลับบ้านเพิ่งเข้าใจ รักนะแล้วก็ละเอียดอ่อน demo อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมเวอร์ชัน แบบดีกีตาร์ผมผมไม่แน่ใจอ่านไม่ค่อยออกนะ โอเคประมาณนี้ครับผมผมไม่อยากแกะแล้วไงถ้าใครอยากดูข้างในเนี่ยไปดู คลิปของพี่แว่นดีกว่านะครับเพราะผมอยากจะเก็บไว้ประมาณเก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับกลัวมันเป็นรอยอ่ะทุกคนนะเข้าใจกันด้วยนะครับ <laughs> โอ้ย สุดยอดครับผมนะฮะโอเค วันนี้ก็ ขอ พูดประมาณนี้เลยกันนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งใน การสนับสนุนของพี่แว่นนะครับผมขอบคุณมากที่ทำผลงานดีๆทำเพลงดีๆออกมานะครับให้พวกเราได้ฟัง ก็ถ้าได้เจอสักครั้งก็อยากจะถ่ายรูปอยากจับมืออะไรอย่างเงี้ยครับผม นะครับ โอเค ไว้มีโอกาสคงจะได้ไปเยี่ยมที่อารีนาพัดขายของของพี่แว่นบ้างนะครับ Q Shop นะ อืม CuteBoy Shop โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูกันนะครับผม วันนี้ขอลากันเพียงเท่านี้สำหรับเทปของพี่แว่นนะครับ ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ที่พี่แว่นได้มีเทปของตัวเองนะครับผม โอเค วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม